สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ครับผมมีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทอีกหนึ่งรุ่น มาให้รับชมครับ รุ่นนี้เป็นพระผงนะครับผม พระขุนแผนยอดขุนพล มหาเสน่ห์ รุ่นรวยโกฏิล้านครับผม นี่นะครับ ออกหลายออปชั่นนะครับ ต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ นะ ก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ ดูตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ มุมซ้ายมือของท่านนี้นะครับ ตรงกลางนี่ครับ เนื้อว่านครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นเนื้อว่านมวลสารนะครับ หน้ากากนวะนะครับ เนื้อว่านเกสร เนื้อว่านผงเกสร สร้าง 4,999 นี่ครับ ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ครับผม จำนวนจัดสร้างเนื้อว่านผงเกสร 4,999 องค์ ก็คือองค์นี้แหละครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ เนื้อว่านบวกเกสรนะครับ ตรงนี้ครับ ไม่ได้แกะให้ดูนะครับ นี่เป็นภาพนะครับ ก็เป็นงานใหม่เพิ่งออกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้ากากนวะนะครับ หน้ากากนวะคือองค์นี้ครับ นี่ครับ หน้ากากนวะนะครับ 2,999 องค์ รวมมวลสารหน้ากากนวะโลหะ เป็นซีลเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะครับ อันนี้น่าจะสะสมไว้ยาวไปนะครับผม ผงว่าน มีอะไรอีกครับ ผงพุทธคุณผสมมวลสารนะครับ นี่ครับ 4,999 ด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ ต่างกันที่ออปชั่นเท่านั้นเองครับ นี่ครับ นะครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ รุ่นรวยโกฏิล้านครับ ออกสดๆร้อนๆครับผม เพิ่งได้มา ไอ้นี้ฝังตะกรุดเงินครับผม 299 2,999 องค์นะครับ รวมมวลสารฝังตะกรุดเงินครับ อันนี้ไม่มีภาพให้ดูนะ ตรงฝังตะกรุดเงินก็จะฝังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฝังตรงกลางตรงนี้ เป็นฝังตะกรุดเงินนะครับ อันนี้เป็นภาพประกอบยังไม่ได้แกะซีลนะครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆ นะครับ น่าจะองค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ ฝังตะกรุดเงินนะครับ อันนี้หน้ากากนวะนะครับผม นี่ครับ ยันต์หลวงปู่นะครับ มีฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นี่ครับ หน้ากากเงิน หน้ากากทองนะครับ มีอีกรายการหนึ่งที่เป็นตลับนะครับ รายการที่ 11 เป็นตลับ แล้วก็อัดมวลสารนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ หลวงปู่วัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ ท่าน เขาเรียกอะไรอะ พระผงพระต่างๆ ครับ ท่านฝังไว้แล้วประมาณ 7 ปีครับ ใต้กุฏิครับ ท่านก็ วาระนี้ท่านก็ขุดมาเป็นมวลสารหลักนะครับ ขุนแผน ยอดขุนพลนะครับผม รวยโกฏิล้านครับ เป็นพระใหม่นะครับผม ก็สะสมยาวไว้ครับ เป็นภาระลูกหลานต่อไปนะครับ อนาคตไม่สามารถทราบได้ครับ เหมือนท่านซื้อหุ้นนะครับ ท่านใดชอบแบบไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ นี่ครับ ผมจองได้ก็นี่ครับ สองรุ่นนี้นะครับ สองออปชั่นนี้ครับ รวมมวลสารหน้ากากนวะกับเนื้อว่านเกสรนะครับ ผลิตถือว่าถ้าตามจำนวนประชากร ตามผู้มีจิตศรัทธาของกลุ่ม Facebook ต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านหลวงปู่ศิลานะครับ กลุ่มหนึ่งก็ 300,000 200,000 นะครับ ก็อยู่ซ้ำๆ กันไปก็เฉลี่ยประมาณสัก 200,000 คนนะครับ ถ้าเทียบแล้วก็ถือว่ายังน้อยนะครับ ถ้ามีคนละองค์นี่ก็แป๊บเดียวก็กระจายหายสาบสูญแล้วครับ โดยเฉพาะพระผงนี่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ แรงเกือบทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะที่วัดที่ท่านอยู่ประจำแล้วนะครับ คือวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ที่ท่านอยู่ประจำแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเก่าๆ ที่วัดที่ท่านเคยอยู่มานะครับ ไม่ว่าจะทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เองนะครับ หรือว่าวัดอะไรครับ วัดธาตุประทับ วัดสันตินะครับ สวนสงฆ์นะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็วัดพระธาตุหมื่นหิน ณ ปัจจุบันนะครับ ที่หลวงปู่ท่านอยู่นะครับผม ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ครับผม ยังพอหาได้นะครับ ท่านใดที่ชอบสายผงนะครับ มีออปชั่นให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ